เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ มาร์คลูกผึ้ง B Secret ศาสตร์แห่งการบำรุงผิวจากน้ำผึ้งป่า
ไป ยิ้มแหละ
ก็ แต่งตัวแบบนี้ก็ น่ารักดีนะ
ฮะ อยู่ดีๆมาชมคิดอะไรกับหนูปะเนี่ย
เฮ้ยก็เห็นว่าสวยทำไมชมไม่ได้เหรอ
ก็ปกติไม่เห็นเคยชมเลยอยู่ดีๆวันนี้มาชม หรือว่าจะคิดอะไรกับหนูขึ้นมา
ไม่มีอะไรเฮ้ยแล้วพี่เป็นไงบ้าง ไบเกอร์
พี่เหรอ
เออ
เหมือนเดิม
ปากแข็ง
อืม ไปเหอะเร็ว
เดี๋ยวก่อนใส่หมวกก่อนดิ นี่ แบบนะ โอเค วุ๊บ นี่ซื้อหมวกแบบใบเล็กที่สุดมาเลยนะเนี่ย โอ้ยังใหญ่ไปอีกว่ะ
เฮ้ยปรับได้เหรอแล้วเกิดแฟนพี่มานั่งเขาจะรู้ป่ะ
หืม โอ้ยเขาไม่รู้หรอกเขาเป็นคนไม่ค่อยสังเกตอะไรอ่ะ
แหม มีบุญเนาะมีแฟนแฟนก็ไม่จ้องจับผิดไม่อะไรเลย
ถ้ามีบุญน่ะคงทำตั้งแต่ชาติที่แล้วแหละชาตินี้อยู่แต่ร้านเหล้า แค่ไปทุกวันก็ผิดศีลข้อห้าแล้ว
น่ะ มาสำนึกอะไรตอนนี้ล่ะไปเหอะไปทำบุญกัน
จัดไปเลยน้อง อ่า
เย่แป๊บนึง เลย
โอเค ไป จอดแป๊บนึงนะ โทษทีโทษที แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โหลนุ่นว่าไง
อืมโทษทีนะบาร์ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ไม่ทำอะไรนะขี่รถอยู่เฉยๆอ่ะ คุยได้
อืมไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปวัดอ่ะไปทำบุญนิดหน่อยไม่ได้ไปนานแล้วไง
แล้วไปกับใครอ่ะ
ไปคนเดียว
ชิไม่เห็นชวนกันบ้างเลย แอบไปกับใครปะเนี่ยถึงไม่บอกกันเลย
เฮ้ยไปคนเดียวจริงๆไม่เชื่อถามคนข้างๆดูก็ได้
มีคนข้างๆที่ไหนล่ะถ้าเขาตอบก็เป็นผีเล่าแล้วเดี๋ยวทำไมไม่ชวนเนี่ย
เอาก็นุ่น นุ่นบอกว่าต้องทำขนมไม่ใช่เหรอช่วงเช้าไม่ว่างนี่
อืม บาก็ทำบุญซะบ้างก็ดีนะทำบาปเยอะเราอะส่งเสริมให้คนอื่นเขาผิดศีลทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันฟังดูบาปมากกว่าคนอื่นเขาด้วยเนี่ยเขาทำผิดข้อเดียวเอง
ใช่เปล่าข้อเดียวจริงเปล่าหนึ่งสองสามสี่นี่ไม่ผิดเลย
จริงดิผิดข้อเดียว เอ้ยแล้วโทรมานี่จะโทรมากวนอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าจะบอกว่าคิดถึงด้วยเนี่ยได้เปล่า
โอ้ยจะมาคิดถึงอะไรตอนนี้คะหนู
ก็ต้องคิดถึงตอนเนี้ยแหละ รถนู่นเราเป็นไรไม่รู้อะสตาร์ทไม่ติดอะสงสัยแบตหมดแน่เลย
รถเขาแบตหมดอะ เอาไงดีอะ ตอนนี้เลยป่ะ
ยังไม่ต้องตอนนี้ก็ได้อะ ไว้นุ่นทำขนมก่อนแล้วถ้าจะออกจากบ้านเมื่อไหร่เนี่ยนุ่นโทรบอกบากละกัน
โอเคนุ่นเดี๋ยวยังไงนุ่นโทรมาบอกก่อนนะเผื่อว่าบาร์กติดทำอะไรอยู่อะ
อืม เดี๋ยวแบ่งขนมให้หนึ่งกล่องเป็นรางวัลนะ โอเค บาย
จ้าบ๊ายบายจ้า
เอาไงอะพี่
เอาไงอะไรอะ
ก็พี่ต้องไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อก็เขาบอกว่ายังไม่ต้อง ยังไม่ต้องมาก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ เฮ้ย ขออุทิศให้กับน้องหมาที่ถูกมิงขับรถชน เขียนงี้ก็ได้เหรอ เขาจะเข้าใจเหรอ
เข้าใจสิ ก็หนูไม่รู้นี่ว่าไอ้น้องหมานะมันชื่ออะไรอ่ะ แล้วพี่ไม่ทำบ้างเหรอ
ทำแล้วจะอุทิศส่วนกุศลให้ใครอ่ะ
ไม่รู้สิ ก็เจ้ากรรมนายเวรมั้ง ที่พี่ทำผิดศีล ข้อหนึ่งข้อสอง
เฮ้ยทำผิดข้อห้าข้อเดียวเอง ชักชวนให้คนอื่นกินเหล้า อ่าข้อสามอีกข้อก็ได้ แต่ข้อสามเนี่ยเป็นการกระทำความผิดร่วม
นั่นก็ทำบุญซะหน่อยปะ
ขอตั้งกันดิ
อะไรวะอย่างนี้เท่ากันหนูทำดิ
ขอให้บุญและบาปที่น้องมิงทำมาโดยการฆ่าหมาโดยตั้งใจฮะ
อะไร
เอาไม่ตั้งใจเหรอโอเคโอเค
เอ๊ะ
ไป
ไป
ยังไงต่อ ทำบุญอะไรต่ออีก
ดีไหม
แต่มันก็เพลินดีนะ
เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว สา
โอเคเป็นไง
ไป
ลมดีขึ้นยัง
ได้ละ
ทุกอย่างโอเคขึ้นแล้วนะ ไป อืม
อ่ะ
โอเคไปไหนกันต่ออ่ะกินข้าวไหม
อือฮึ
รู้ป่ะแถวนี้มีอะไรอร่อยอ่ะ
ไม่แน่ใจเหรอพี่ไม่ค่อยได้มาแถวเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเรา ขับรถวนไปเรื่อยๆแล้วเจอที่ไหนเด็ดเราก็แวะกินดีไหม
ได้
โอเค
ดิว
มั่วๆตามสไตล์
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ไปแล้ว
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เปียกยังไงก็สนุกได้ต่อ พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ มาร์คลูกผึ้ง B Secret ศาสตร์แห่งการบำรุงผิวจากน้ำผึ้งป่า
แล้วพี่เป็นแฟนเขาทำไม
ก็ เขาก็ดูเป็นคนดีรักครอบครัวรักเดียวใจเดียวแล้วก็ ดูแบบแนวแบบแม่ของลูกหน่อยๆ
เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม ใครจะมองสองเรายังไงก็ตาม ไม่ได้สำคัญอะไร